สวัสดีทุกคนผมใครก็ไม่รู้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศในแอฟริกาประเทศหนึ่ง ที่นำโดยรัฐบาลพลัดถิ่นของฝ่ายสัมพันธมิตร ประเทศนั้นก็คือ ฝรั่งเศสเสรีหรือ Free France นั่นเอง กองกำลังปลดปล่อยฝรั่งเศสเสรี หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ ฝรั่งเศสเสรี หรือ Free France เป็นประเทศพลัดถิ่นที่ตั้งอยู่ในแอฟริกาตะวันตก ซึ่งอ้างว่าเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายของฝรั่งเศสทั้งหมด ติดกับสาธารณรัฐไลบีเรีย และสาธารณรัฐสังคมนิยมกินีทางทิศตะวันตก ติดกับสาธารณรัฐกานาทางทิศตะวันออก ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศใต้ และสาธารณรัฐมอสซีแลนด์ รัฐสุลต่านโซโคโต และสาธารณรัฐมาลีทางตอนเหนือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฝรั่งเศสแผ่นดินใหญ่ตกอยู่ในการรุกคืบที่ไม่หยุดยั้งของเยอรมัน และรัฐบาลเลือกที่จะยอมจำนนมากกว่าอิสรภาพ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสทุกคนที่จะเห็นด้วย เจ้าหน้าที่ของกองทัพบกและกองทัพเรือที่นำโดยชาร์ล เดอโกล พร้อมด้วยทหารและผู้ลี้ภัยหลายพันคน ได้หลบหนีการจับกุมและสามารถจัดตั้งรัฐบาลในอาณานิคมทางตอนใต้ของแอฟริกา ซึ่งจะไม่จงรักภักดีต่อรัฐฝรั่งเศส ดังนั้น Free French หรือ La France Libre จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เดอโกลได้จัดระเบียบความพยายามของกองกำลังติดอาวุธฝรั่งเศสที่เหลืออยู่ โดยทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายสัมพันธมิตรอื่นๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ การต่อต้านในแผ่นดินใหญ่ รอจังหวะที่เหมาะสม ในช่วงเวลาที่เขาและเพื่อนร่วมชาติจะได้รับการต้อนรับในปารีสในฐานะวีรบุรุษ แต่ช่วงเวลานั้นก็ไม่เคยมาถึง ช่วงสงครามในแอฟริกา กองกำลังพันธมิตรที่รวมกันไม่สามารถขับไล่ชาวอิตาลีออกจากเอธิโอเปียได้ เนื่องจากอุปราชอามาเดโอแห่งซาวอยอาออสตาต่อสู้แบบกองโจรที่ชั่วร้าย ซึ่งใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เคยเป็นศัตรูในแอฟริกาตะวันออกของอิตาลี เพื่อสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับผู้โจมตี จึงทำให้การโจมตีต้องหยุดชะงัก จากนั้นอังกฤษเรียกกองกำลังพวกเขาเพื่อไปปกป้องหมู่เกาะบ้านเกิด จึงทำให้เยอรมันสามารถทำลายการป้องกันของฝ่ายพันธมิตรที่อัลอาลาไมน์ ซึ่งทำลายความฝันในการยึดแอฟริกาที่อัมบาอาลางีอย่างแน่นอน ในขณะที่เดอโกลรวบรวมกองกำลังของเขาเพื่อต่อสู้กับอิตาลี ก็ได้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่ออังกฤษได้ล่มสลายในปฏิบัติการซีไลออน ซึ่งทำให้อังกฤษถูกกำจัดออกจากสงคราม และความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือก็หายไป เมื่อสหรัฐอเมริกาตัดสินใจย้ายกองกำลังเพื่อไปปกป้องแปซิฟิกและออสเตรเลีย สิ่งนี้มีผลรองในการหยุดยั้งการรุกคืบของอิตาลีเยอรมัน เนื่องจากสงครามเกือบจะชนะ และทรัพยากรส่วนใหญ่ของแอฟริกาได้รับการรักษาความปลอดภัย จึงไม่จำเป็นต้องขยายออกไปเพียงเพื่อบดขยี้รัฐบาลที่พลัดถิ่น ด้วยชัยชนะของฝ่ายอักษะ ฝ่ายสัมพันธมิตรก็แยกตัวออกจากกัน และฝรั่งเศสเสรีก็ถูกทิ้งไว้ตามลำพัง โดยไม่มีใครมาแตะต้อง ซึ่งไม่เห็นประโยชน์ในดินแดนทะเลทรายที่เต็มไปด้วยชนเผ่าที่ทำสงคราม และนักชาตินิยมที่ขมขื่น อย่างไรก็ตาม เยอรมันได้ทำการกระทำครั้งสุดท้ายด้วยความอาฆาตแค้น ซึ่งได้โจมตีดินแดนส่วนที่เหลืออยู่ของอาณานิคมฝรั่งเศส ด้วยการกำหนดให้ซาเฮลทั้งหมดเป็นสนามรบสำหรับกองทัพอากาศ ทำให้ฝรั่งเศสเสรีกลายเป็นดินแดนนรกที่เต็มไปด้วยหลุมระเบิดและกระท่อมที่ถูกเผาไหม้ และบังคับให้กองกำลังที่เหลืออยู่ของเดอโกลละทิ้งทุกอย่างยกเว้นแนวชายฝั่ง ซึ่งการทิ้งระเบิดไม่ได้บ่อยมากนัก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ฝรั่งเศสเสรีเป็นรัฐซึ่งปฏิเสธที่จะตาย โดยได้รับกำลังใจจากความเกลียดชังต่อชาวเยอรมัน และความเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งพวกเขาจะกลับไปที่ฝรั่งเศสในฐานะวีรบุรุษ แม้ว่าพวกเขาต้องเดินผ่านทะเลทราย ว่ายน้ำข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และฆ่าคนทุกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ตาม หลังจากการทิ้งระเบิดในแอฟริกาตะวันตกสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสเสรีจะผนวกกับสาธารณรัฐมอสซีแลนด์ หลังจากนั้นจะเข้าร่วมในสงครามแอฟริกาตะวันตก โดยต่อต้านแนวร่วมปลดปล่อยแพนแอฟริกาอย่างดุเดือดในทุกสถานการณ์ หากได้รับชัยชนะ จะทำการรวมแอฟริกาตะวันตกให้แน่นแฟ้ง ก่อนที่จะกลับไปยังแผ่นดินหลักเพื่อโค่นล้มรัฐฝรั่งเศส หากอองตวน ปีแนร์ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปและสถาปนารัฐฝรั่งเศส ขบวนการฝรั่งเศสเสรีจะยุบตัว และกลับไปสู่แผ่นดินหลัก